áp ơi chị ơi, nó héng ừ. vậy đó, vô tủ lạnh. ăn mai. Này có này đấy nè, chín bớt tháo lạnh à. ủn quá đại, nó là bả. Bả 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 ไม่คือเลยมาขำๆว่าไปคือฟ้องเมือนันเยเ่งรเรื่องกุญแจยเพื่อนเริ่มเริมหักแล้วบ่เริ่มหักอ้ะเริ่มใจแล้วบ่เริ่มหักแล้วบ่ใส่ละหินพูดแมวไปไปมึงใครอยู่นะคอละารคอยลคอยป้บานเที่ยวแล้วลุงก็ไปเป็นลุงก็ไปหา เผ็ดข้ามจานไม่มากเผ็ดข้ามจันไม่หานอีกควจะอาบของมาแล้วจางอยังอีกคุณอะไรเงี้โอเคค่ะทำเ <ขา S 1> บยบิด้องแนวสัง <laughs> น้ำยาคัดซีได้หรือป้ <laughs> ไปมาจ้ายางลงมาหลังใจ้โก yeah, mm. ่ในนานก็อนแกเลยเนาหปลาอข้อยู่นนะคบอกบ่อเปินมุกละไม่มุกตะกบมุกตะกบบ่ี้อืเออเราไปแสบไปได้เราบ่มุกตนน้ลไม่เา่บอก มุกละตอนไข่กวางเนีบบนยเ่ยนม,มากระเตียวมากมาบุญเซนผ้าคุออลูกรักมาจ้าแห้งเลย้ะน่ แพงยุพาคาคงลดลดลงสี่สี่บาทคือไหและ